เดี๋ยวเรามา ทำความเข้าใจกันเกี่ยวกับการ ทำบุญอุทิศ เนี่ยจะ มีผู้ได้รับหรือไม่ ก็เป็นที่น่าสงสัยหลายคนก็ไม่มั่นใจว่าเมื่อทำบุญอุทิศแล้วก็ ญาติของเราที่ล่วงลับไปแล้วจะได้รับไหม
ทีนี้ผมบอกว่าผมใส่ใส่
และต้องเปล่งวาจาหรือเปล่า
ใส่เกียร์เกียร์สองอะนะ
มีการตรวจน้ำไหม
แล้วผมก็ถอดเอาเกียร์สี่ใส่อันนี้ผมว่าผมหาไม่เจอ
นี่นะ ก็ เรามาดูหลักฐานในทางพุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้าของเราแสดงไว้
ผมก็ไปดูในย่ามผมที่กรุงเทพ
ในชานุโสนีสูตรอังคุตตรนิกายทัศกานิบาต
ไม่เจอ
ตอนนั้นชานุโสนีพราหมณ์ก็ได้ เข้าเฝ้าพระศาสดา ถามปัญหาทำนองว่า ข้าพเจ้าได้ชื่อว่าเป็นพราหมณ์เนี่ยย่อมทำบุญอุทิศไปให้แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย ญาติสายโลหิตของข้าพเจ้าทั้งหลายน่าจะได้รับ ผลทานที่ข้าพเจ้าอุทิศนี้ไปให้ไหม พระเจ้าก็บอกว่า ได้รับในฐานะ ไม่ได้รับในอฐานะ คืออยู่ในฐานะที่ควรจะได้รับก็ได้อยู่ในฐานะที่ไม่ควรจะได้รับก็ไม่ได้รับ แล้วฐานะอย่างไรล่ะที่ได้รับอย่างไรที่ไม่ได้รับพระองค์ก็บอกว่า ถ้าเผื่อญาติของเราทั้งหลาย ทำบาปทำอกุศลกรรมไว้ มีการฆ่าสัตว์เป็นต้นในโลกนี้ ตายไปแล้วไปเกิดเป็นสัตว์นรก อย่างนี้ก็ไม่ได้รับเพราะว่าท่านบอกว่าสัตว์นรกก็มีอาหาร ของเขาอยู่แล้ว หรือว่าทำบาปอกุศล แล้วตายไป เป็นสัตว์เดรัจฉาน อย่างนี้ก็ไม่ได้รับ หรือว่าเป็นผู้ที่ทำบุญกุศลไว้ดี ตายไปแล้วไปเกิดเป็นมนุษย์อย่างนี้ไม่ก็ไม่ได้รับ เพราะมนุษย์เขาก็มีอาหารของเขา แล้วก็ ทำบุญกุศลไว้ดี ไปเกิดเป็นเทวดา พระองค์ก็บอกว่าอย่างนี้ก็ไม่ได้รับเพราะเทวดาก็มีอาหารของเทวดา แล้วคราวนี้ใครจะได้รับอ่ะ เป็นสัตว์นรกก็ไม่ได้รับ มีอาหารแล้วมีอาหารของเขาอาหารของสัตว์นรกก็คือกรรมนี่แหละ ไฟนรกเป็นต้นนั่นแหละเป็นอาหารของเขา สัตว์เดรัจฉานก็มีหญ้าแบบนี้ เป็นต้นอย่างนี้เป็นอาหารมนุษย์ก็มีข้าวปลาอาหารถ้าเป็นเทวดาก็ มีสุธาโพธอาหารทิพย์ ทีนี้ใครจะได้รับพระองค์ก็บอกว่า ญาติของเราทั้งหลายเนี่ยตายไปแล้วไปเกิดเป็นเปรต เนี่ย จะมีโอกาสได้รับ นี่นะฮะ
วางตัวนะ
เพราะการทำบุญอุทิศเนี่ย จึงเป็นสิ่งที่ มีส่วนได้รับถ้าอยู่ในที่ที่ ที่เหมาะสมก็คือไปเกิดเป็นเปรตนั่นแหละนะฮะ นี่ชานุสนีพราหมณ์ก็ถามต่อไปว่า แล้วถ้าญาติของข้าพระองค์ไม่เป็นเปรตล่ะ ใครจะได้รับก็ญาติอื่นๆไง ที่เป็นเปรตจะได้รับ แล้วถ้าญาติอื่นๆของพระเจ้าข้าพระองค์ที่เป็นเปรตไม่มีเลยล่ะ แล้วใครจะได้รับ ก็พระองค์บอกว่าการที่เราจะไม่มีญาติเป็นเปรตเลยเนี่ยไม่ใช่ฐานะคือเป็นไปไม่ได้ ทุกผู้ทุกคนทุกรูปทุกนามจะต้องมีญาติเป็นเปรตแล้วทั้งนั้น นี่นะ เพราะงั้นเราไม่ต้องเป็นห่วงเป็นกังวลว่า เราทำบุญอุทิศแล้วญาติของเราจะไม่ได้รับ แล้วท่านก็บอกว่าถ้าญาติไม่ได้รับจริงๆก็ เรานั่นแหละจะเป็นผู้ได้รับเอง จริงๆแล้วเรานั่นแหละได้รับก่อนพอเราได้รับบุญกุศลแล้ว เราก็แบ่งบุญกุศลหรือว่าอุทิศส่วนกุศลนี้ไปให้ญาติของเราทั้งหลาย ส่วนญาติจะได้รับไม่ได้รับก็อย่างที่ว่าไปแล้ว ถ้าอยู่ในฐานะที่ควรจะได้รับก็ได้ ถ้าอยู่ในฐานะที่ไม่ควรก็ไม่ได้ นี่เรามาดู อรรถกถาเพิ่มเติม ท่านบอกว่าอย่างนี้ เหล่ามิตรเป็นต้น ให้ทานส่งอุทิศผลบุญอันใดไปจากโลกนี้ เราสัตว์ที่เกิดใน ปิติวิสัยแดนเปรตเท่านั้น ย่อมเป็นอยู่ได้ด้วยผลบุญอันนั้น ที่บุคคลอื่นอุทิศไปให้ ผลบุญที่คนเหล่านั้นอุทิศให้ ไม่สำเร็จแก่สัตว์เหล่าอื่นอันนี้ก็เป็นคำยืนยัน มั่นคงจากอรรถกถาที่บอกว่าเปรตเท่านั้นที่จะได้รับนั้นคนอื่นไม่ได้รับอันนี้เราก็มั่นใจแน่นอนว่า และทำบุญอุทิศนี่ไม่เสียเปล่าญาติของเราจะได้รับแน่นอน อันนี้ก็คงจะเอาเท่านี้ประเด็นนี้ เอาประเด็นที่สอง ควรจะเปล่งวาจาหรือไม่ อันนี้ก็ หลายท่านก็ โดยเฉพาะท่านอาจารย์คึกฤทธิ์อาตมาก็ได้ไปฟังท่านบรรยายมาท่านบอกว่า ไม่มีการเปล่งวาจาเพียงแต่ ตั้งเจตนาก็พอแล้ว ว่าอย่างนั้น แต่ทีนี้ถ้าที่อาตมามาดูในติโลกุตสูตร นะติโลกุตสูตรขุททกนิกายขุททกปาฐะ ความตัวหนึ่งท่านบอกว่าอย่างนี้ ฝูงเปรตพากันมายังเรือนของตน ยืนอยู่ที่นอกฝาเรือนบ้างยืนอยู่ที่ทางสี่แพร่งบ้าง สามแพร่งบ้างยืนอยู่ที่ใกล้ บานประตูบ้าง เมื่อเข้าน้ำ ของเคี้ยวของกินเขาวางไว้เป็นอันมากญาติไรๆของเปรตเหล่านั้น ก็ระลึกไม่ได้เพราะกรรม ของสัตว์ทั้งหลายเป็นปัจจัย ชนเหล่าใดเป็นผู้เอ็นดูชนเหล่านั้นย่อมให้น้ำข้าวอันสะอาดประณีตอันสมควรตามกาล อุทิศเพื่อญาติทั้งหลายอย่างนี้ว่า ขอทานนี้แล จงมีแก่ญาติทั้งหลาย ขอญาติทั้งหลายจงมีสุขเถิด นี่ฮะ เป็นการกล่าวอุทิศของพระเจ้าพิมพิสารอุทิศให้ เปรตผู้เป็นญาติทั้งหลาย ที่เรามาดูอรรถกถาเพิ่มเติม <coughs> ท่านบอกว่า พระราชา ถวายน้ำทักษิโณทก ทรงอุทิศว่าขอทานนี้ จงมีแก่พวกญาติของเรา ทันใดนั้นเองสะโบกขรณีดารดาด้วยปทุม ก็บังเกิดแก่เปรตพวกนั้นเปรตพวกนั้นก็อาบและดื่มในสะโบกขรณีนั้น ระงับความกระวนกระวายความลำบาก และหิวกระหายได้แล้วมีผิวพรรณดุจทองคำ นี่นะฮะนี่อรรถกถา ท่านก็ อธิบายขยายความเพิ่มเติม อันนี้เราก็มั่นใจได้ว่า มีการเปล่งวาจาไม่ใช่นึกคิดแต่เพียงในใจ ทีนี้ มาทำความเข้าใจเพิ่มเติมตรงนี้นิดนึงว่าการที่เปรตจะได้รับ ผลบุญที่เราอุทิศไปให้นั้นด้วยด้วยด้วยเหตุผลอะไร อรรถกถาท่านก็บอกว่าจริงอยู่ ทักษิณาก็คือการอุทิศส่วนกุศลให้นะ ย่อมสำเร็จผลคือ ให้เกิดผลในขณะนั้นได้ ก็ด้วยองค์สามคือ ด้วยการอนุโมทนาด้วยตนเองของเปรตทั้งหลายหนึ่ง ด้วยการอุทิศของทายกทั้งหลายหนึ่ง ด้วยการถึงพร้อมแห่งทักขิไณยบุคคลหนึ่ง คือผู้ให้ต้องเป็นผู้มีศีลมีกัลยาณธรรมเพราะงั้น การที่เปรต ที่เป็นญาติของเราทั้งหลาย จะได้รับกุศล ผลบุญที่เราอุทิศไปให้หรือไม่ได้นั่นก็ขึ้นอยู่กับ องค์ประกอบสามประการก็คือ เปรตต้องมีโอกาสได้รับรู้และได้อนุโมทนา นี่ประการหนึ่งประการที่สองก็คือมีผู้ทำบุญ และอุทิศบุญไปให้ ประการที่สามก็คือผู้รับต้องมี คุณธรรม เนี่ยนะ นี่คือเหตุปัจจัยที่ ทำให้เปรต ได้รับ เพราะก็ต้องมีการเปล่งวาจา และประเด็นที่สามเนี่ย ต้องมีการตรวจน้ำหรือไม่ อ่าอันนี้ก็เป็นปัญหาอยู่เหมือนกัน ซึ่งท่านคึกฤทธิ์ท่านก็ไม่เห็นด้วยว่า ไม่มีพระเจ้าไม่เคยสอนไว้ให้การตรวจน้ำ ทีนี้อาตมามาดูในที่ต่างๆ <coughs> ก็ ถือว่ามันเป็นประเพณีนะ เป็นประเพณีในการให้ทาน การเทน้ำลงบน บนมือของผู้รับเนี่ย มีมาตั้งแต่ ก่อนพุทธกาลแล้วคราวที่พระโพธิสัตว์ของเราเป็นพระเวสสันดร ถวายช้าง แก่พราหมณ์ทั้งแปดที่มาขอ ความตอนนั้นก็บอกว่า พระเวสสันดรก็จับงวงช้าง นะ จับงวงช้างไปวางบนฝ่ามือพราหมณ์ แล้วก็ หลั่งน้ำทักษิโณทกลง อันนี้ก็อีกที่หนึ่ง และอีกที่หนึ่ง มีอยู่ใน พระสูตรเหมือนกัน อรรถกถาท่านก็บอกว่าเวลาที่ พระเจ้าพิมพิสาร ถวายพระเวฬุวัน ก็ได้ ก็ได้หลั่งน้ำลงที่ ฝ่าพระหัตถ์ของพระพุทธเจ้าเดี๋ยวดูในอรรถกถาตอนนี้ท่านบอกว่า เมื่อทรงบริจาค พระเวฬุวนาราม ก็ทรงหลั่งน้ำลงเหนือพระหัตถ์ ของพระทศพล เนี่ยนะ อันนี้ความตอนนี้ก็บอกว่า มีการหลั่งน้ำ มีการหลั่งน้ำบนฝ่ามือ ซึ่งการหลั่งน้ำทักษิโณทกเนี่ยความหมายของน้ำทักษิโณทกเนี่ย ก็น่าจะหมายถึง น้ำที่ให้ด้วยความเคารพของบุคคลผู้เชื่อกรรมเชื่อผลของกรรม ถวายหรือ ในฎีกา ท่านก็พูดทำนองว่า ถ้ารูปนี้ ได้รับทักษิโณทก คือได้รับน้ำของพระพุทธเจ้าเนี่ย ท่านผู้นั้นจะ ได้รับไทยธรรม คือเป็นการ แสดงออกถึงการจองตัว อย่างไทยธรรมมีน้อย แต่ผู้รับมีมากอย่างเงี้ย ถ้าเขาเจาะจงจะถวายไทยธรรมเช่นจีวรแก่ภิกษุรูปใดนี่ เขาก็จะถวายน้ำแก่ภิกษุรูปนั้น ภิกษุรูปนั้นก็จะรู้ได้ว่าเราจะมีส่วนได้รับจีวรภิกษุที่ไม่ได้น้ำก็จะไม่ได้รับ เป็นการจองตัว อย่างนี้ก็ได้ หรือจะเป็นการใช้แทนวัตถุ นะ อย่างเช่นปัจจุบันนี้ เรา เราถวายของหนักๆเช่น ตู้หนังสืออย่างเงี้ยเรายกไม่ไหว เราก็จะใช้ได้ ไปผูกที่ตู้หนังสือแล้วเราก็ยกมาประเคน เราก็ถือกันว่าใช้ได้ เป็นการแทนการยกวัตถุนั้นมาถวายซึ่งมันยกไม่ไหวนะ อย่างนี้ก็น่าจะได้ นะ เป็นการ ใช้แทนวัตถุทั้งหลาย ให้รู้ว่าอันนี้เป็นการให้อีกอย่างหนึ่งก็เป็นการ แทนการ ให้แบบไม่เสียดาย แสดงว่าที่ข้าพเจ้าเทน้ำลงไปบนฝ่ามือท่านเนี่ย เป็นการให้ ให้แล้วไม่เอาคืนให้แล้วไม่เสียดาย อย่างนี้ก็ได้ มันอย่างเช่น ตัวอย่างของ พระนเรศวรมหาราชของเรา เวลาตัดขาดจากพม่านี่พระองค์ก็เทน้ำลงว่า ต่อไปนี้เราไม่เป็นเมืองขึ้นกับพม่าแล้วแสดงถึงการตัดขาดก็ได้การเทน้ำ ญาติโยมทั้งหลายก็ลองคิดเอาเองก็แล้วกันว่า น่าจะเทน้ำ น่าจะหลั่งน้ำทักษิณกทกหรือเปล่า หรือไม่น่าจะหลั่ง ก็ลองพิจารณาเองแต่สำหรับอาตมาว่า ความเห็นของอาตมาก็ จะเทก็ได้ไม่เทก็ได้ อย่างหนึ่งก็ทำให้จิตใจของเราสงบถ้าเราเทน้ำ เทน้ำลงและจิตใจเราก็แน่วแน่อยู่กับน้ำแล้วก็ตั้งใจอุทิศไปให้ญาติของเราทั้งหลายเนี่ย ก็ถือว่า น่าจะ น่าจะเป็นประโยชน์ แต่ถ้าใครเห็นว่า มันไม่จำเป็นก็ไม่เป็นไรแต่ที่สำคัญก็คือต้องเปล่งวาจา ถ้าไม่เปล่งวาจาคิดนึกแต่ในใจนี่ จะขัดกับหลักฐานในพระไตรปิฎกแล้วก็อรรถกถาว่าไว้เมื่อกี้นี้นะฮะ เพราะงั้น การ ถวายทานอุทิศเนี่ย จะสำเร็จกับญาติของเราไหมอันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ ที่ความพร้อมถ้าญาติของเราไปเป็นเปรต ก็มีโอกาสจะได้รับไม่ควรเปล่งวาจาไหม อันนี้ควรเปล่ง และควรตรวจน้ำไหม อันนี้ญาติโยมทั้งหลายก็ ก็ลองไป พิจารณาเองว่าควร หรือไม่ควรประเพณีเราก็ทำกันมานานแล้ว นั่นหมายว่าทำก็ได้ ไม่ทำก็ไม่น่าจะเสียหายอะไร เพราะว่า น้ำก็เป็น ตัวแทนของการให้เท่านั้นเอง นี่อย่างหนึ่งก็เป็นตัวแทนวัตถุ แทนวัตถุเรายกมาถวายไม่ไหวเรายกมาให้ไม่ไหวเราก็เทน้ำแทนว่า เนี่ยเป็นให้เป็นการให้กับบุคคลนี้แล้ว ให้แล้วก็ไม่เสียดาย เป็นการ ให้อย่าง อย่างเรียกว่าไม่เอาคืนแล้ว ก็ ชี้แจงในเรื่องของการทำบุญอุทิศก็น่าจะ เพียงพอเท่านี้ ต่อไปเดี๋ยวจะมีโอกาสจะมาชี้แจงเรื่องอื่นๆต่อไป